สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โชค ไทรถแห่คุยกันผ่านพ่อเป็นมหากาพย์ดราม่าที่โซเชียลกำลังให้ความสนใจอย่างมากระหว่างบอลเชิญยิ้มและโชค ไทรถแห่โดยทั้งสองฝ่ายได้มาเผชิญหน้ากันในรายการโหนกระแสพร้อมทีมงานที่เกี่ยวข้องเพื่อชี้แจงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นโดยช่วงหนึ่งคุณชูคนสนิทของบอลมีการพูดถึงเรื่องที่โชคดูไม่เป็นตัวของตัวเองหลังจากที่เจอกันมาในระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนนี้โชคเดินตามเมียทุกอย่างซึ่งโชคก็ยอมรับว่าจริงเพราะให้เกียรตินัทอยู่แล้วนอกจากนี้คุณชูยังเล่าเรื่องงานบวชของโชคที่นัทไม่โอเคกับพ่อและแม่ของโชคมีปัญหากับครอบครัวมาตลอดนัทอยากล้มงานบวชของโชคที่โคราชเอาตัวโชคมาบวชที่กรุงเทพแทนถามว่าลูกสะใภ้แบบนี้สมควรไหมขณะที่โชคยอมรับว่ามีปัญหากับแม่คุยกันไม่ลงตัวมีปัญหาภายในหยุมหยิมกับทางครอบครัวจึงโทรปรึกษากับพี่บอลพี่ชูและคุยกับนัทด้วยหลังคุยกับพี่ชูเสร็จโชคก็ไปคุยกับแม่ลงตัวเรียบร้อยบวชที่เดิมสถานที่เดิมปกติเคลียร์ใจกันตอนนั้นจบเลยหนุ่มกรรชัยถามต่อว่าโชคมีการบล็อกช่องทางการติดต่อของแม่จริงไหมโชคยอมรับว่ามีการบล็อกเบอร์โทรแม่จริงเนื่องจากคุยกันไม่ลงตัวเท่าไหร่เพราะโชคมีแฟนพูดตรงๆว่าเมียกับแม่ไม่ถูกกันไม่ได้เลือกเมียอยาก save ความรู้สึกทั้งสองฝ่ายตอนที่บล็อกแม่ก็โทรคุยผ่านพ่อแทนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ